สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พามากิน Hot Pot นะคะ ปิ้งย่าง สายปิ้งย่างต้องมาที่นี่นะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดมาก ชื่อร้านก็เห็นอยู่แล้วนะคะ วัดไทย เป็นร้านไทยนะคะ แต่ว่าพนักงานจะเป็นสิงคโปร์ แต่ว่าน้ำจิ้มหรือว่ารสชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไทยเลยนะคะ น้ำจิ้มแบบอร่อยมากทุกคน ก็กินไปเลยสิคะ จิบเบาๆ จิบน้ำเบาๆ สวยๆ เอ็ก แล้วก็ย่างค่ะ ย่างเข้าไปค่ะ ย่างเข้าไปแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะคะ ทุกคน แบบแซ่บเวอร์ บอกได้เลยว่าแซ่บเวอร์นะคะทุกคน จะอดใจรอได้ยังไงนะคะ เอาเข้าปากกันเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก อย่าได้แคร์นะคะ มัดผมนิดนึงเพื่อไม่ให้ผมเลอะนะคะ สถานที่ที่นี้นะคะก็คือ มันชิลมากอะทุกคน มันไม่ร้อน มันมีลมพัดตลอดเวลานะร้านตรงนี้นะคะ มันก็จะมี Facebook แล้วก็ IG ไปตามกันเลยนะคะทุกคน อร่อยมาก ราคาก็ถูก สองคนก็อยู่ที่ 26 เหรียญเองค่ะ